เช้านี้มาตลาดมาเจอบุญหลวงพอดีนะครับเนาะเลยซื้อปลาปิ้งกับหมูปิ้งให้บุญหลวงกินเนาะ บุญหลวงกินอะไรกินแล้ว
วาริวหาปุราปริ
เอาไม้ออกก่อนนะครับ
เอวะเมวะ
เอาไม้ออกก่อนนะครับบุญหลวง
นังอุปกัปปติอิจิตังปัตติตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพ
กินให้อิ่มนะครับกินให้อิ่มนะครับ
จันโทปนะระโส
พ่อไม่ได้มาหลายวันแล้ว
โสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโย
บุญหลวงเขาได้กินแล้วครับ พ่อไม่ได้มาตลาดหลายวันครับเจอบุญหลวงบุญหลวงก็วิ่งมาหาพอดีเลยครับ
อ่ากินกันสี่สิบห้าสิบกันบัด
วันนี้กินปลาปิ้งกับหมูปิ้งนะครับ กินให้อิ่มนะครับไม่มีใครแย่งเลย
ดีแต่ว่าได้กิน ได้กินกับผู้วันสองวันเนาะ
หน้านี้หน้าหนาวบุญหลวงไปนอนที่ไหนเนาะ ไปนอนที่อุ่นนะครับ ไปหาที่นอนที่อุ่นนะครับ กินให้อิ่มครับใจเย็นๆครับ บุญหลวงน่าสงสารมากเลยครับ บุญหลวงบุญหลวงไปนอนที่ไหนครับหนาวไหมครับ หนาวไหมครับหนาวมากเลยครับ
โอ้ มาสร้างภาพอย่างเนาะ
กินอิ่มแล้วไปหาหลวงตาแล้ว
ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติ สาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปัตติตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณีโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจัง มุทาปจายโนสตาโรธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
สาธุ เช้านี้ได้มาตลาดใส่บาตร ให้พระ กินกับเสียงบุญหลวงไปไหนอ่ะ
เล่นพุ่น เล่นกา
เข้าตา
เล็กเล็ก
ตลาดก็คึกคัก แผงที่เคยขายผลไม้ก็ไม่มีใครมาขายอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ได้ชมคลิปนี้ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขายอยู่